สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง DT.813 Channel วันนี้ก็เป็นคอร์สที่สามนะครับ เอ่อของการเลี้ยงกุ้งเคฟิช เอ่อวันนี้ผมก็จะมา เอ่อแนะนำวิธีการจับกุ้งผสมนะครับ ก็ ผมต้องการลงเดินสักคอกหนึ่งก็คือตอนนี้ผมคัดตัวผู้กับตัวเมียไว้แล้ว ก็คือว่าอยากจะลองจับผสมดู แต่ก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาจะเป็นยังไง ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมา ให้ดูก่อนว่าตัวผู้เป็นยังไงตัวเมียเป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวจะจับ ผสมให้ดูนะครับ เอาตัวผู้นี้ดีกว่าตัวใหญ่หน่อย เอาใน ในบ่อดีกว่าแรงมันจะตัวใหญ่หน่อย แต่ตัวที่ผมเลือกไว้คือตัวเล็กกว่านี้ นี่ครับอันนี้ตัวผู้ให้เขาหนีไปก่อนก็ได้ สังเกตนะครับสมมติเรานับจากข้างบนนะ ขาคู่ที่สี่นับจากข้างบนเอ่อข้างบนคือหนึ่งข้างล่างคือศูนย์คือสี่พอมีสี่คู่ เอ่อข้างล่างครับลองสังเกตจะมีเดือยสอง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 เดือยเห็นไหมครับเดือยข้างล่างเนี่ย นั่นแหละครับคือตัวผู้แล้วก็กล้ามเขาจะใหญ่กว่าตัวเมีย อ่านี่ครับ ไอ้ขาคู่ที่สี่จะมีเดือยสองคู่ไอ้คู่หนึ่งสองข้างอ่านี่คือตัวผู้นะครับ มาดูตัวเมียกันบ้างตัวเมีย เดี๋ยวไว้ก่อน ตัวเมียกล้ามเขาจะป้อมๆอ่าตัวเมียกล้ามจะป้อมๆแล้วก็ นับจากข้างบนลงล่างนับจากบนลงล่างขาคู่ที่สองจะมีเขามีรูสองรู นะครับ ขาคู่ที่สองนะข้างบนนะครับข้างบนเนี่ยจะมีรูสองรูนี่คือตัวเมียแต่ไม่มีเดือยอ่านี่คือตัวเมียนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราจับกุ้งผสมเลยแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลา นี่อันนี้คือตัวที่ผมเลือกไว้ตัวผู้ งวดนี้ใช้ตัวผู้เล็กกว่าตัวเมียนะแต่จริงๆต้องใช้ตัวตัวผู้ใหญ่กว่า ก็เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะทิ้งกล้องกับกุ้งไว้แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เชิฟ
A few minutes later.
อ่าครับก็หลังจากที่ผสมเสร็จแล้วนะก็เดี๋ยวก็จะจะทำการแยกออก อ่าก็เดี๋ยวผมลงมา เออโอเคครับ กล้องปรับปกติแล้ว ก็ เอ่อ เดี๋ยวเอาตัวเมียครับอันนี้ตัวผู้ก่อนเอาตัวผู้ ชึบ อันนี้ตัวผู้ของเรานะครับก็เดี๋ยวเอาไปไว้บ่อพักก็คือไม่ได้ใส่บ่อรวมนะครับเพราะเดี๋ยวเหนื่อยเกินไปก็ใส่บ่อพักไปก่อน อ่า อ่าส่วนตัวเมีย ตัวเมียเอ่อใช้วิธีการขังมืด ก็คือ ตุ่มหนึ่งใบ ตุ่มหนึ่งใบแล้วก็ใส่เอ่อ พวกสาหร่ายหรือไม่ก็ใส่แหนเข้าไว้นะครับแล้วก็ เอ่อมีท่อ พี วี ซี เข้ามีหินให้เขา นะครับเดี๋ยวก็ เอา พี วี ซี อันนึง ใส่ไป แล้วก็มีหินหน่อยนึง นี่นะครับใส่ไปเลยข้างในใส่น้ำไว้แค่เอ่อ สองข้อนิ้วเอาไว้แค่กุ้งพ้นอันนี้ครับเอาสองข้อนิ้วพอ อ่า นี่นะครับเดี๋ยวก็จะตั้งไว้ข้างล่างตรงนี้ แล้วก็กุ้งตัวเมียของเราก็จะใส่ไว้ในนี้เลยครับ ปึ๊บ อ่า นี่ก็คือวิธีการขังมืดเพื่อที่จะเร่งให้ฝ้าออกเพื่อที่จะผสมครั้งต่อไป ก็อย่างนี้เสร็จแล้วก็เอา อย่างนี้ก็ได้ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า แล้วก็ปิด ปิด ให้พอแสงไม่ค่อยเข้านะครับก็แล้วก็อาจจะเอาออกมาแหย่ไว้เพื่อที่ว่าจะเพิ่มความเย็น ก็คือคลิปนี้ก็คือจบแล้วครับก็ เป็นวิธีการเอ่อ ผสมกุ้งของผมนะแต่ก็อันเนี้ยยังไม่ได้ผลนะร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้คือไม่ติดนะ จะบอกว่าต้องรอให้ฝ้าขึ้นก่อนเดี๋ยวผมจะมาสอนดูวิธีฝ้าตัวเมียขึ้นแล้วก็จับกดอีกทีนึงถึงจะติดทีสองทีซึ่งอันเนี้ยคือวิธีการเร่งฝ้าเฉยๆ ครับก็คลิปนี้ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยครับ